รอบรู้กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติงาน และแนวทางการปฏิรูปการศึกษาตามนโยบายและจุดเน้น ประเด็น หนึ่ง พรบการศึกษาแห่งชาติ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง สอง พรบการศึกษาภาคบังคับ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า สาม พรบระเบียบบริหารราชการกระทรวงศึกษาธิการ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก สี่ พรบสภาครูและบุคลากรทางการศึกษา สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ห้า พรบระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด หก พรบคุ้มครองเด็ก สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เจ็ด พรบการศึกษาปฐมวัย สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แปด รัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ เก้า พรบมาตรฐานจริยธรรม สองพันห้าร้อยหกสิบ สิบ กฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้อง สิบเอ็ด ยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี สิบสอง แผนการศึกษาแห่งชาติ ยี่สิบ ปี สิบสาม แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ฉบับที่ สิบสาม สิบสี่ นโยบายรัฐบาล สิบห้า นโยบายกระทรวงศึกษาธิการ และจุดเน้นสปท หมวดหนึ่ง บททั่วไปรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ หนึ่ง ประเทศไทยเป็นราชอาณาจักรอันหนึ่งอันเดียวจะแบ่งแยกไม่ได้ มาตราหนึ่ง สอง ประเทศไทยมีการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มาตราสอง สาม อำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชนชาวไทย พระมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นประมุข และทรงใช้อำนาจในทางรัฐสภา คณะรัฐมนตรี ศาล มาตราสาม สี่ ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ สิทธิเสรีภาพ และความเสมอภาคของบุคคล ย่อมได้รับการคุ้มครอง ปวงชนชาวไทยย่อมได้รับการคุ้มครองตามรัฐธรรมนูญเสมอกัน มาตราสี่ ห้า รัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศ บทบัญญัติกฎหมายข้อบังคับใดขัดแย้งกับกับรัฐธรรมนูญมิได้ มาตราห้า หมวดสอง พระมหากษัตริย์ ห้า พระมหากษัตริย์ทรงเลือกและทรงแต่งตั้งผู้ทรงคุณวุฒิ เป็นประธานองคมนตรีหนึ่งคน องคมนตรีอื่นอีกไม่เกิน สิบแปด คน ประกอบเป็นคณะองคมนตรี หก ประธานรัฐสภา เป็นผู้ลงนามรับสนองแต่งตั้งเป็นประธานองคมนตรี ประธานองคมนตรีเป็นผู้ลงนามรับสนองแต่งตั้งองคมนตรีอื่น สิทธิและเสรีภาพของปวงชนชาวไทย หนึ่ง บุคคลย่อมเสมอกันในกฎหมายได้รับการคุ้มครองตามกฎหมายเท่าเทียมกัน สิทธิและเสรีภาพ สอง ชายและหญิงเท่าเทียมกัน สิทธิ สาม ชีวิตและร่างกายของบุคคล สิทธิและเสรีภาพ สี่ การนับถือศาสนาของบุคคล เสรีภาพ ห้า ความเป็นอยู่ส่วนตัว เกียรติยศ ชื่อเสียงของครอบครัว สิทธิ หก การอยู่ในเคหสถานของบุคคล เสรีภาพ เจ็ด การแสดงความคิดเห็น การพูด การเขียน การพิมพ์ การโฆษณา การสื่อความหมายโดยวิธีอื่นๆ เสรีภาพ แปด การประกอบอาชีพสื่อมวลชนการเสนอข่าว การแสดงความคิดเห็นตามจริยธรรมแห่งวิชาชีพ เสรีภาพ เก้า การชุมนุมโดยชอบและปราศจากอาวุธ เสรีภาพ หน้าที่ของประชาชนชาวไทยตามรัฐธรรมนูญ หนึ่ง พิทักษ์รักษาไว้ซึ่งชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และระบบการปกครอง สอง ป้องกันประเทศ สาธารณสมบัติของแผ่นดิน สาม ปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด สี่ เข้ารับการศึกษาอบรมในการศึกษาภาคบังคับ ห้า รับราชการทหารตามที่กฎหมายบัญญัติ หก เคารพและไม่ละเมิดสิทธิเสรีภาพของบุคคลอื่น ไม่ทำการอันอาจก่อให้เกิดความแตกแยกในสังคม เจ็ด ไปใช้สิทธิเลือกตั้งลงประชามติ แปด ร่วมมือและสนับสนุนการอนุรักษ์และคุ้มครองสิ่งแวดล้อมมรดกทางวัฒนธรรม เก้า เสียภาษีอากรตามที่กฎหมายบัญญัติ สิบ ไม่ร่วมหรือสนับสนุนการทุจริตและประพฤติมิชอบทุกรูปแบบ หน้าที่ของรัฐตามรัฐธรรมนูญมาตรา ห้าสิบสี่ รัฐมีหน้าที่ หนึ่ง ต้องดำเนินการให้เด็กทุกคนได้รับการศึกษาเป็นเวลา สิบสอง ปี สอง รัฐต้องดำเนินการให้เด็กเล็กได้รับการดูแลและพัฒนาก่อนเข้ารับการศึกษา สาม รัฐต้องดำเนินการให้ประชาชนได้รับการศึกษาตามความต้องการในระบบต่างๆ รวมทั้งส่งเสริมให้มีการเรียนรู้ตลอดชีวิต สี่ การศึกษาทั้งปวง ห้า ให้จัดตั้งกองทุน แนวนโยบายแห่งรัฐตามรัฐธรรมนูญ มาตรา หกสิบห้า หนึ่ง กำหนดให้รัฐพึงจัดให้มียุทธศาสตร์ชาติเป็นเป้าหมายการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืนตามหลักธรรมาภิบาล มาตรา หกสิบเจ็ด รัฐพึงอุปถัมภ์และคุ้มครองพระพุทธศาสนาและศาสนาอื่น เอกสารสรุปความรู้ในการบริหารสถานศึกษา วิชาการและความเป็นผู้นำ งบประมาณ การบริหารงานบุคคล การบริหารทั่วไป การบริหารเชิงกลยุทธ์ นวัตกรรมทางการบริหาร การบริหารเครือข่าย สมรรถนะผู้บริหาร ชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ หนึ่ง ด้านวิชาการมี สิบเจ็ด งาน ชอช้าง การวิจัยเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาในสถานศึกษา ซอโซ่ การพัฒนาและส่งเสริมให้มีแหล่งเรียนรู้ ทอนางมุนโท การส่งเสริมและสนับสนุนงานวิชาการแก่บุคคล ครอบครัว องค์กร หน่วยงานสถานประกอบการ และสถาบันอื่นที่จัดการศึกษา ดอเด็ก การพัฒนาและใช้สื่อเทคโนโลยีเพื่อการศึกษา สอง ด้านงบประมาณ ยี่สิบสอง งาน ซอโซ่ การระดมทรัพยากรและการลงทุนเพื่อการศึกษา ดอเด็ก การเบิกเงินจากคลัง ถอถุง การนำเงินส่งคลัง สาม ด้านการบริหารงานบุคคล ยี่สิบ งาน ถอทันฐาน การจัดระบบและการจัดทำทะเบียนประวัติ สี่ ด้านการบริหารงานทั่วไป ยี่สิบสอง งาน คอควาย การวางแผนการบริหารงานการศึกษา งองู การวิจัยเพื่อพัฒนานโยบายและแผน ยอผู้หญิง การจัดทำสัมมโนผู้เรียน ดอจุฬา การรับนักเรียน ทอทันฐาน การประสานการจัดการศึกษาในระบบ นอกระบบ และตามอัธยาศัย ทอนางมุนโท การระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ทอผู้เฒ่า การทัศนศึกษา นอเนน งานกิจการนักเรียน ตอเต่า การส่งเสริมสนับสนุนและประสานการจัดการศึกษาของบุคคล ชุมชน องค์กรหน่วยงาน และสถาบันสังคมอื่นที่จัดการศึกษา นอหนู แนวทางการจัดกิจกรรมเพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการลงโทษนักเรียน บทบาทของครูในการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ หนึ่ง บทบาทในฐานะผู้จัดการเรียนรู้ วงเล็บ ผู้สร้างแรงบันดาลใจ ผู้อำนวยความสะดวกให้เกิดการเรียนรู้ ผู้กระตุ้นจูงใจให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ หนึ่ง การเตรียมการสอน ครูควรเตรียมการสอนดังนี้ หนึ่งจุดหนึ่ง วิเคราะห์ข้อมูลของผู้เรียน หนึ่งจุดสอง วิเคราะห์หลักสูตร วงเล็บ มาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด วงเล็บ สิ่งแรกที่ต้องทำคือ แต่งตั้งคณะกรรมการบริหารหลักสูตรและงานวิชาการสถานศึกษา โดยผอ.เขต หนึ่งจุดสาม ตรวจสอบความพร้อมสื่ออุปกรณ์ หนึ่งจุดสี่ วางแผนการจัดการเรียนรู้ควรเขียนให้ครอบคลุม การวัดและประเมินผล มาตรา ยี่สิบหก ให้สถานศึกษาจัดการประเมินผู้เรียนโดยพิจารณาจากพัฒนาการของผู้เรียน ความประพฤติ การสังเกตพฤติกรรมของผู้เรียน การร่วมกิจกรรม และการทดสอบควบคู่ไปในกระบวนการเรียนการสอน ตามความเหมาะสมของแต่ละระดับและรูปแบบการศึกษา ให้สถานศึกษาใช้วิธีการที่หลากหลายในการจัดสรรโอกาสเข้าศึกษาต่อ และให้นำผลการประเมินผู้เรียนตามวรรคหนึ่งมาใช้ประกอบการพิจารณาด้วย การบริหารเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ในการบริหารจัดการโรงเรียน ผู้บริหารจะต้องตระหนักอยู่เสมอว่าทำอย่างไรจึงจะให้องค์กรบรรลุเป้าหมาย หรือวัตถุประสงค์ที่วางไว้ สอดคล้องกับสภาพความเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจ สังคม และความเจริญก้าวหน้าทางวิทยากร ผู้บริหารจำเป็นต้องรู้จักบริหารคน และมีภาวะผู้นำ นำจุดแข็งรวมทั้งความรู้ความสามารถของตน มาหล่อหลอม มาหลอมรวมให้เป็นหนึ่งเดียว เพื่อเสริมสร้างศักยภาพ และสร้างองค์กรให้เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ ที่สามารถพัฒนาก้าวทันการเปลี่ยนแปลงได้อย่างต่อเนื่อง และสิ่งสุดท้ายคือ ผู้บริหารต้องมีวิสัยทัศน์ เพื่อสร้างภาพที่อยากให้องค์กรเป็นไปในอนาคต เพื่อกำหนดแนวทางในการในการดำเนินงาน รวมทั้งต้องรู้จักวางแผนกลยุทธ์ เพราะกลยุทธ์เป็นเครื่องมือในการขับเคลื่อนองค์กรไปสู่ความสำเร็จ หรือความเป็นเลิศที่ต้องอาศัยการวางแผนเชิงกลยุทธ์ ผู้วางแผนกลยุทธ์จึงต้องสามารถมองไปข้างหน้าได้อย่างถูกต้อง เข้าใจถึงการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมที่เกิดขึ้นได้ การบริหารเครือข่ายสถานศึกษา วงเล็บ Network Education Administration หัวใจสำคัญของการบริหารขับเคลื่อนสถานศึกษาขนาดเล็ก เครือข่ายการศึกษามีจุดเริ่มต้นที่เป็นรูปธรรมชัดเจน ตั้งแต่มีการตรากฎหมายการศึกษาแห่งชาติ ฉบับแรกคือ พระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พอศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ในมาตรา แปด และมาตรา เก้า ได้กำหนดให้สังคมมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา การจัดระบบโครงสร้างและกระบวนการจัดการศึกษาให้มีเอกภาพด้านนโยบาย และมีความหลากหลายในในการปฏิบัติ มีการกระจายอำนาจไปสู่เขตพื้นที่ การศึกษา สถานศึกษา โรงเรียน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มีการระดมทรัพยากรจากแหล่งต่างๆ มาใช้ในการจัดการศึกษา และยึดหลักการมีส่วนร่วมของบุคคล ครอบครัว ชุมชน องค์กรชุมชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เอกชน องค์กรเอกชน สถาบันศาสนา สถานประกอบการ สถาบันทางสังคม สมรรถนะของผู้บริหารสถานศึกษา ความหมายของสมรรถนะ เดวิด ซี แมคคาแลน เป็นคนแรกที่ริเริ่มใช้คำว่าสมรรถนะ สำนักงานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือน กล่าวว่าสมรรถนะหมายถึง คุณลักษณะเชิงพฤติกรรม ที่เป็นผลมาจากความรู้ ทักษะ ความสามารถ และคุณลักษณะอื่น ๆ ที่ทำให้บุคคลสามารถสร้างผลงานได้โดดเด่นกว่าเพื่อนร่วมงานคนอื่นในองค์กร โมเดลภูเขาน้ำแข็ง Iceberg Model Knowledge Skill Social Role Self-Image Trait Motive การแนะแนว คือจิตวิทยาประยุกต์แขนงหนึ่ง ที่เป็นกระบวนการพัฒนาคนให้รู้จักตนเอง อย่างถ่องแท้ รู้จักความถนัด ความชอบ สติปัญญา ภูมิหลังของตนเอง วิเคราะห์ตนเองได้ถูกต้อง รู้จักเลือกและตัดสินใจได้ ปรับตนเองให้เหมาะสมและสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างเป็นสุข ช่วยตัวเองหรือพึ่งตนเองได้ เป็นกระบวนการที่ส่งเสริมให้บุคคลได้มีบทบาทเต็มที่ในการเรียนรู้ เพื่อที่จะพัฒนาศักยภาพ และสามารถจัดการกับชีวิตของตนอย่างฉลาด และมาตรา หกสิบสาม ของพรบคุ้มครองเด็ก พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ให้สถานศึกษาจัดให้มีระบบงานและกิจกรรมในการแนะแนวให้คำปรึกษาแก่นักเรียนและผู้ปกครอง การนิเทศการศึกษา คือการช่วยเหลือ แนะนำ ชี้แจง เพื่อช่วยให้ครูสามารถปรับปรุงการสอนของครูได้ ขออภัยครับ คือการช่วยเหลือ แนะนำ ชี้แจง เพื่อช่วยให้ครูสามารถปรับปรุงการสอนของครู ให้สามารถส่งผลต่อผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนให้สูงขึ้น และรวมถึงการช่วยเหลือแนะนำในการปฏิบัติงานของครูด้านวิชาชีพ